มาทำคอนเทนต์สิ้นคิด คอนเทนต์สิ้นคิดของเรานะครับ ไม่มีอะไรครับ ทอดไข่ <laughs> ทอดไข่ก็เป็นคอนเทนต์ได้ ลองดูซิมันเป็นหม้อ เฮ้ย กระทะ ไร้น้ำมัน ลองไม่ต้องใส่น้ำมันดูสิเพื่อนๆ ปกติก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อย รอให้ร้อนก่อนนะครับ นี่ครับ มะเขือยาวจากต้นของเราเองนะครับ มาครับเพื่อนๆ ทำต่อ เป็นแผ่นเลยครับ มันแห้ง เออดีแล้วเนี่ยไม่ติดกระทะ ปึ๊บ ปั๊บ นั่นขาด ใส่น้ำเปล่า เพื่อความชุ่มชื้น เอาละครับ แล้วก็รอ ได้ที่แล้ว ทึบ ดูมันแห้งๆนะเพื่อน ใส่น้ำดีกว่า เอาละเพื่อนๆ เรียบร้อย คิดว่าพอแล้วครับ เมนูไข่สิ้นคิด ทอดก็เละเทะไปหมด เอาให้มันมีคลิปแก้ขัดกันไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ถือว่ามีคลิปแก้ขัด ฝากกดติดตามด้วยนะครับ